ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับทีมงานเชียงตีนะฮะวันนี้มา2 คัน จ่าบอมไม่อยู่เลยครับ นี่โรงงานวันแรกครับ รถปีศาจ <laughs> โอ้โหยังไงไม่รู้อะดูแบบบางคนอลังมากเลย ฟังเสียง นี่ครับ รถอะไร <laughs> รถอะไรกันนี่โอ้โหอลังจริงๆ สุดจัดเลย นี่ฮะดูก่อน เอ้าเดแล้วสตาร์ทยังไงกระชากเอาอุดเลยอ่ะ บอก นี่นะครับ เดบอกเขาหน่อยดิ อะไรมั่งไม่รู้เรื่องแล้วพี่อะ รีวิวให้เขาดูไปดิ มา
ไปแล้วก็ ภายนอกก็ไม่มีอะไรแล้วก็นี่แหละ ถัง80แล้วก็สายยึดถังของซุ้นการช่าง
ชุดช่าง ทำอัพจาก14เป็น15นะ
ใช่เครื่องก็จะอัพจาก14เป็น15แค่นั้น
งบเท่าไหร่
ก็แล้วแต่ ช่างเนาะทีนี้ผมสั่งมาทำเองก็อยู่ประมาณ10,000ปลายๆ
ทำเอง
แต่ก็อุปกรณ์หลายๆอย่างแต่งนู่นแต่งนี่ลูกทรงลูกสูบอะไรประมาณนี้
แล้วบางคนเนี่ยเท่าไหร่หุ้มมาเท่าไหร่
อันนี้ก็เหมือนก็แบบทำกันเองไม่ได้อะไรน้องทำให้ก็ ค่าแผ่นอย่างเดียวสั่งมาก็ม้วนละ1,000 กว่าบาท
เอาที่แบบที่เขารับทำอ่ะ
ถ้าอย่างที่เขารับทำมันก็อยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000
เนี่ย ได้แบบนี้เลย
ประมาณนี้คือแบบตรงแบบเนี้ยแต่จะแบบเหมือนมั่งไม่เหมือนมั่งกันแล้วแต่สูตร
แล้ววินอันนี้อะไรใส่วินเล็กเหรอ
อันนี้เป็นวิน80
หลังเท่าไหร่
พัดลมของภารกิจ
อารมณ์ธนกิจ หลังอะ
หลัง9
หน้า
หน้า5 ครึ่ง
5 ครึ่ง
ก็ยังไม่ได้ลองไล่รถทีนี้ก็ใส่มาก่อน
อ๋อ
ใส่มาลองไล่ดูก่อน
อันนี้ชุดคางยก
นี่เป็นชุดคานยก 7 นิ้ว
เท่าไหร่อ่ะ ยก7 นิ้วเหรอ
ได้ทีนี้ก็ ถ้าอยากได้ก็ ติดต่อมาเพราะว่าไม่อยาก
อืม
ราคาเพราะว่าเหมือนมันจะแบบ
อ่า
สองแง่สองง่ามกับช่างที่เขาทำกันอะไรอย่างนี้
แล้วรอ
แต่ราคาไม่แรงล้อก็
วง
วง27 27 28บวกลบ ใบหน้า6ตั้ง13ครึ่ง
13 ครึ่ง
12 ใบได้
12 ใบ
ครับผม
ว่า
ประมาณนี้
แต่มันดังแต่เสียงเครื่องเบาเลยเนาะ เบากว่าที่เป็น14อีก
แต่สเต็ปใช้งานได้ไม่
สเต็ปใช้งาน
ได้สเต็ปใช้งาน
ซิ่งได้ใช้งานได้
จริงได้ใช้งานได้
ขุบก็กว้าง ยาวอยู่นะกว้างอยู่ขุบป้าเนี่ยเท่าไหร่2 เมตร 30มั้งใช่ไหม
2 เมตร 2 เมตร 10 2 เมตร 20แหละ
เหรอ
ใช่2 เมตร 20
ครับรถใช้งานทรงเท่ๆ ท่อก็เป็นของช่างน็อตท่อซิ่ง ประมาณนี้ เร่งได้ไหม โอ้โหแหนะไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้ แจ๋วอยู่ อันนี้ฮะลองวิ่งนะครับ เสียงเครื่องรอบบินดีนะ แต่บวกกับน้ำหนักคนขับด้วยโอ้โห เยอะ120อัพตะมั้งช่างตีเนี่ย น่าจะดูแบบใหญ่ๆโย่งๆไปเลยเนาะ ตรงคงได้เป็นตรงบางโคนเขาด้วยแหละนะฮะ น้ำบานเลย แต่นี่เปลี่ยนโครงนะเอาโครงเทรลเลอร์มาย่ำนาแล้วนะ โครงรุ่นเดียวของผมเป็นโครงเกียร์กลางแท้ครับอันนี้
โดด
ฮะ
นี่มันโดด
กระเด้งไง แต่กำลังดีนะ
เร่งแรงไม่ได้เลย
กำลังดี
นิดเดียวนะเร่งไปนิดเดียวนะรอบยังไม่มาเลยเร่งรอบท้ายไม่เดินเลย
ฮะ อันนี้รอบมาปลาย
เดี๋ยวต้องเพิ่มมาเลยหน้า
เพิ่มให้เป็นยังไงขึ้น
เพิ่มอีกครึ่งนิ้วต้องลองหน้า6แต่อันนี้ลองดูก่อนลองใช้งานดูก่อน
แต่เหมือนรอบเหลือจัดเลยล่ะ โดด แต่เสียงแบบบินกว่า14อีกอะบินกว่ารอบเก่าเขาอีก นี่เหมือนแบบขี่เลยป๊าดเลยอะเพื่อน ก็กำลังแบบเหลือๆเลยอันนี้รอบลอยจัด เพราะลูกเขาใหญ่ขึ้นด้วยเนาะ อัพเป็น155แท้เลยนะอะไหล่แท้เลย ช่างตีเขาทำเขาเองนะเขาสั่งอะไหล่มานะครับ โดดจริงเด้งกระเด้ง แต่ถ้าไปปกติกันนะรอบย่ำปกติโอ้ เหลือๆเลย กำลังนะฮะปั๊บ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 แล้วเสียงเพราะด้วย เดี๋ยวฟัง เหมือนแบบ เหมือนเสียงเขาเบาตัวเครื่องอ่ะ ดูไปอย่างนั้นนะ โอ้ไปสายไปเลยครับ โอ้เลี้ยวนิดเลี้ยวหน่อยล้อจะยกแล้วล้อแคบเลย <laughs> เขาช่างตีเขาไม่ได้ทางสุดนะฮะ พื้นนาเป็นพื้นไถครับไถแล้วก็มาปั่น ก็จะเป็นร่องโดดๆนิดหน่อยนะฮะ ว้าว โอ้ยเสียงลอยน่าดูเลยครับ รถปีศาจนี่เอาเรื่อง <laughs> เรียกรถปีศาจแล้วกัน <laughs> บางคนนี่อย่างกับค้างคาวเลยอะ <laughs> นะ รถก็สียืดย่ำตัวอันล่างนะครับผม น้ำเยอะไปหน่อยนะครับ ดูไปกันแม่เสียงบินดีจังเลยครับ นะรอบทำงานย่ำปกติเสียงเบาตัวเลยครับเนี่ย แต่บางคนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนๆเครื่องไม่เปื้อนเลยนะครับ เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่ โอ้โหเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหน่อยก็ล้อลอย <laughs> โอ้โหให้ขับไปเอาด้วยเนี่ย เราไม่ใช่มืออาชีพเลยครับ เอาเร่งแล้วเอาเร่งก็ขึ้นเลยปืดปืดปืดเลยแม่ ได้ความเลยครับ อยู่คนเดียวเหงาปะเล่าอันล่าง8 ไร่นะฮะ แล้วก็ไปดีจังแล้วเอา เร่งนะฮะอันนี้น่าจะซัดสุด โอ้เหลือๆครับ เดี๋ยวช่างเตะอาจจะเพิ่มวีน่าอีกสัก ครึ่งนิ้วนะเห็นเขาบอก เสียงลั่นทุ่งเลยครับผม โน่นรุ่นใหญ่ถึงก็ต้องจอดดูครับ ไอ้พวกคันนี้มันมากันอีกแล้ว อาจจะมองรถอะไรของพวกมันวะน่ะบางคนหาอะไรทำไมเบลอเบลาอะไรขนาดนั้นนะ ว่ามันอย่างเงี้ย